จมูกโด่งเกิน
เฮ้ยกินเลยอันนั้นอ่ะ
ต้องวาง
เลือกออกเหรอ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ยากเนาะ
ไม่สามรอบพอสามรอบพอ
ไอ้ไอ้
เอาพอแล้วพอแล้วสามรอบพอ
อีกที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 เอาให้ได้ช้าๆดิไม่ต้องรีบ
ดูนี่ดีกว่า
ยอด กูผม
วางได้นะวางง่ายมากแต่กินไม่ได้
ให้มันไหลลงมา
ใช้จมูกใช้กล้ามเนื้อส่วนผสม
มีเสียงแอะ
เขาจะด่าเราไหมเจ้าของรีสอร์ท
ได้ลิ้นอ่ะ Game
อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย มันใหญ่ไป
วาง
ลีลีตา
มันวางลึกเกินไปเปล่า
มันวางใกล้เกินไปอ่ะ
เป็นอยู่แล้ว
อ่ะพอ
โทษที
โอ้โห มันรู้
ก็ดี มันพลิกก็ดีไม่มันก็จริงจริงเห็น
เฮ้ยแฝงเลย
จัง
อันหนึ่ง
อะไรอันหนึ่ง
โชว์เลย เอางี้ดีกว่า
อันหนึ่ง
เอาไปด้วยกัน เอาไปด้วยกัน
แปลว่า
เอาลิ้นแบบปุ๊บขึ้นมา
โอ้ยเก่งว่ะ
ไม่ว่าเทคนิค
เอาดิกูบุ๋มอ่ะ เอาเหรอ
เอาลิ้นตวัดแล้วก็เกี่ยวลงมา
เฮ้ยเลิกให้เลิกแผ่นได้นะเอาแผ่นยาวๆหน่อยก็ได้ จะได้ง่าย
โอ้ยทำไมมันโหดร้ายอย่างงี้
ๆคุณน่าจะเอาสามรอบเนาะ
เปลี่ยนเป็นคอนเน่ไหม
สแน็คแจ็คนะยาว
ต้องเอาลิ้นลิ้นออกมายาว
ๆเอามือออกด้วยเอามือออกก่อนดิเดี๋ยวค่อยเอาลิ้น
เฮ้ยถ้าหล่นเพิ่มชิมไหมถ้าหล่น
เอามือเอามือลงก่อนลงสนิทแล้วค่อยเลียนะ
เอามือ ลอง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 
ความ
ก้อยก้อย จมูกโด่งไหม จมูกโด่งไหม
ขอทำอีกรอบนึง
ไม่ได้ได้รอบเดียว
เราเราเอาลิ้นตวัดขึ้นมา
ถ้าเอาลิ้นตวัดอ่ะลิ้นมารอเลย
ลิ้นต้องรอขึ้นมาเลย
เออต้องเอาลิ้นมารอเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ละเอ้ยได้แล้วใกล้ละ
ก็ทำก่อนได้เปรียบอ่ะเนี่ย
เออว่ะ
มองเลยนะ
อันนี้บอกบอกไปเขียดไงเร็วแป๊บเดียว ก็สู้ๆเขา
ลิ้นลิ้นลิ้น
แสดงว่าจมูกมันไง มันไม่ลงไง
อ่ะให้อีกรอบหนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรละโอเคแล้วเหรอ